การควบรวมกิจการครั้งประวัติศาสตร์ของวงการกีฬา Adidas เตรียมซื้อกิจการ Puma การควบรวมกิจการครั้งนี้ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจและอาจจะเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของวงการกีฬาทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหาก Adidas ซึ่งเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ของวงการกีฬาได้เข้าซื้อกิจการ Puma ซึ่งเป็นคู่แข่งที่มีชื่อเสียงของพวกเขาการควบรวมกิจการครั้งนี้อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในตลาดกีฬาทั่วโลกและอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคและแฟนกีฬาทั่วโลกได้แต่เรื่องนี้มีข้อมูลของความจริงมากน้อยแค่ไหนและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหากเกิดการควบรวมกันของสองแบรนด์นี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างไรในโลกของกีฬาเรามาดูกันว่าการควบรวมกิจการครั้งนี้จะนำไปสู่อะไรและมันจะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคและแฟนกีฬาทั่วโลกอย่างไรจุดเริ่มต้นของทั้ง Puma และ Adidas เกิดขึ้นจากการก่อตั้งโรงงานทำรองเท้าเล็กๆที่ชื่อว่า Gebrüder Dassler's Fabrik หรือโรงงานผลิตรองเท้าพี่น้องดาสเลอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ และประสบความสำเร็จอย่างสวยงาม โดยทั้งสองแบรนด์ได้เติบโตขึ้นมาเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ของวงการกีฬาทั่วโลก แต่ในขณะเดียวกันทั้งสองแบรนด์ก็ได้แข่งขันกันอย่างดะ ดูเด็ดเผ็ดร้อนมาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการผลิตรองเท้าและอุปกรณ์กีฬาอื่นๆการควบรวมกิจการครั้งนี้อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในตลาดกีฬาทั่วโลกและอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคและแฟนกีฬาทั่วโลกได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหาก Adidas ซึ่งเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ของวงการกีฬาได้เข้าซื้อกิจการ Puma ซึ่งเป็นคู่แข่งที่มีชื่อเสียงของพวกเขาการควบรวมกิจการครั้งนี้อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในตลาดกีฬาทั่วโลกและอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคและแฟนกีฬาทั่วโลกได้แต่เรื่องนี้มีข้อมูลของความจริงมากน้อย แค่ไหนและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหากเกิดการควบรวมกันของสองแบรนด์นี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างไรในโลกของกีฬาเรามาดูกันว่าการควบรวมกิจการครั้งนี้จะนำไปสู่อะไรและมันจะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคและแฟนกีฬาทั่วโลกอย่างไรการควบรวมกิจการครั้งนี้อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในตลาดกีฬาทั่วโลกและอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคและแฟนกีฬาทั่วโลกได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหาก Adidas ซึ่งเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ของวงการกีฬาได้เข้าซื้อกิจการ Puma ซึ่งเป็นคู่แข่งที่มีชื่อเสียงของพวกเขาการควบรวมกิจการครั้งนี้อาจจะนะ มันไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในตลาดกีฬาทั่วโลกและอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคและแฟนกีฬาทั่วโลกได้และนี่คือสิ่งที่แฟนกีฬาแอบคิดคือเรื่องโรแมนติกในการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งของสองแบรนด์พี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งหาก Adidas ซึ่งเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ของวงการกีฬาได้เข้าซื้อกิจการ Puma ซึ่งเป็นคู่แข่งที่มีชื่อเสียงของพวกเขาการควบรวมกิจการครั้งนี้อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในตลาดกีฬาทั่วโลกและอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคและแฟนกีฬาทั่วโลกได้ดังนั้นการควบรวมกิจการครั้งนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจและอาจจะเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของวงการกีฬาทั่วโลกและเราก็ควรติดตามข่าวสารและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการควบรวมกิจการครั้งนี้อย่างใกล้ชิด